สวัสดีครับวันนี้ ผมจะมารีวิว เครื่องสูบลมรถนะครับ สูบได้ทั้งรถยนต์และมอไซค์นะครับนี่ครับ ขนาดนี้นะครับก็ มีน้ำหนักนะครับ ก็หนักพอสมควรนะครับ แล้วก็ ไม่ใหญ่มากนะพกพาไปไหนก็ได้นะครับ สามารถเสียบกับที่จุดบุหรี่รถได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อ อะแดปเตอร์ใช้ไฟบ้านได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองนะครับ วันนี้อันนี้ของเพิ่งมาส่งเลยนะครับ เนี่ย ให้ดูก่อนนะครับ นี่นะก็เป็นสภาพแบบนี้เลย อันนี้อะไรไม่รู้ผมแกะออกก่อน อุ้ย
ไว้งานเลยไว้งานเลยเป็นของไหม
มันขาด เดี๋ยวเราจะลองนะครับ มันสามารถตั้งค่าลมได้ด้วยนะครับ ว่าเราจะเอาลมเท่าไหร่นะครับ เสียบไฟไปแล้วนะมันขึ้นเป็นไฟสีน้ำเงินเลยนะแต่ผมยังไม่ได้กดเปิดเครื่องนะมันมีปุ่มเปิด แต่มันติดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง นี่นะครับหัวสูบ
นี่กิน เดี๋ยวมา อัด
ผมจะลองใช้ นี่มันยังกดกดได้แล้วเนี่ย มันเริ่มจาก 2.5 นะครับเมื่อกี้ รถยนต์มันต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ เฮ้ยรถมอเตอร์ไซค์อ่ะ มันใช้อะไรได้บ้างเนี่ยอ๋อนี่ PSI นี่ครับมันมี KG PSI
โอ้ยตำรวจมัน
มีบาร์ครับ KPA มันคืออะไรผมไม่รู้นะ แต่ปกติที่เราใช้คือ PSI นะครับเวลาที่เราไปปั๊มนะครับเนี่ย ครับมันเป็น35ครับ รถ มอไซค์มันยางเล็กๆเนี่ยเขาใช้กันเท่าไหร่ ลอง30ก่อน30ดูที่มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า ไหน <coughs> นี่นะครับเดี๋ยวเราลองกับเวฟเลยนะครับผม นี่ใช้ได้จริงนะครับเนี่ย นี่นะครับ ขึ้นนะครับ13นะครับตอนนี้จาก11เสียบไปยัง
ครับ
เอาเหมือนเต็มแล้วป่ะ
มันคือกระยางมันไม่มาเลยนะ
เดี๋ยวเอาใหม่
ลมมันออก
แล้วผมเสียบไปเมื่อกี้มันขึ้น13เหมือนมันเป็นวัดลม
ไม่อันนี้มันลมมันออกเลย
หรือว่าเราต้องกดสตาร์ทป่ะ อ่ะเดี๋ยว
แล้วก่อน
อ๋อไอ้ปุ่มเปิดนี่มันคือปุ่มสตาร์ทลมนะครับผม
ลองดู
อันนี้เราเสียบไปแล้วนะแล้วเราจะกดนะครับ นี่ครับเครื่องมันก็จะปั๊มลมเข้าไปนะครับ นี่ครับตอนนี้ขึ้นแล้วนะครับ เมื่อกี้มันผมตั้งไว้30นะแต่ไม่น่าจะถึงหรอกนะเดี๋ยวแข่งผมก็เอาออกแล้วนะครับ ตอนนี้ไป20 21แล้วนะครับผม22แล้วนะครับเอาสัก23 24พอ โอเคนะ24.5นะครับผมนี่ครับ เติมได้จริงๆนะครับ แข็งไหม โอ้ยแข็งโป๊กอะ ไอ้โคตรเจ๋งอะมันเหมือนมันปั๊มลมเลยนะครับแล้วก็ นี่ง่ายๆนะครับ อ๋อโอเค เข้าใจหลักการใช้แล้วนะครับผม ก็ถือว่าใช้งานได้จริงนะ ผมจะซื้อมาใช้กับรถยนต์คันนี้นะ แต่ถือว่าใช้งานได้จริงนะ
มันมี อันนามาตรงเท่าไรแล้วเพราะว่ามัน
ได้เหรอ ยังไม่ 20เลย
โอ้ยเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเอาออกให้ เอาสัก20นี่ 18พอ
20 อ๋อ
นี่นะครับแจ๋วเสร็จเรียบร้อยนะครับเอ้ยเหลือยางนั่นนี่หว่ายางพ่วง
มันถอดไม่ได้
สูบไหม ฮะ
ตั้งแล้วมันหันแน่นโพด มันทำไมมันถอดไม่ได้
โอเคนะถือว่ารีวิวแล้วเสร็จสดบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายกล้อง บ๊ายบาย บ๊ายบายไปแล้วนะครับ